เราตั้งใจอยากที่จะออกแบบงานนี้นะคะ ให้มีความงามแบบ timeless เหนือกาลเวลานะคะ เรารู้สึกว่าเราไม่เคยตั้งคำถามกับความงามของธรรมชาติเลย เราก็เลยอยากให้งานนี้รู้สึกเหมือนกับว่าอดใจไม่มองไม่ได้ค่ะ ชื่อพินนะคะ วันวณิชจิรารังสีรัตน์จากดินสตูดิโอค่ะ ก็รับหน้าที่ออกแบบงาน interior ให้กับโครงการ STILL Sukhumvit 20 ค่ะ ก็ตอนเริ่มแรกเลยเนี่ยได้รับ brief แล้วก็ได้ทำความรู้จักกับโครงการนี้ก็รู้สึกว่ามีความน่าดึงดูดใจมาก ไม่น่าเชื่อว่ามันมี อะไรแบบนี้อยู่ตรงนี้ค่ะ สถานที่ตั้งของโครงการนะคะ จะมีบ้านสีขาวเป็นบ้านเก่าอยู่ในที่ดินนะคะ ตัวบ้านเนี่ยก็จะโอบล้อมไปด้วยสวน มีต้นไม้ใหญ่นะคะ อยู่ติดริมถนนสุขุมวิทที่มีรถไฟฟ้าวิ่งผ่าน เราก็จะย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นก็คือตัวบ้านสีขาวที่อยู่ในที่ดินนะคะ คือตัวบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่มีกลิ่นอายของความ modern ผสมกับ colonial ในแง่ของโจทย์ที่ได้รับมาจากทาง เอสซี แอสเสท นะคะ ก็คือ Prestige แล้วก็ Heritage Collection หรืออีกแง่หนึ่งก็คือ The Collector's House ก็ด้วยความที่ตัวบ้านที่อยู่ในที่ตั้งโครงการเนี่ยแค่เห็นภาพไกลๆเนี่ยก็เห็นถึงความสง่างามของตัวบ้านละ แต่ว่าพอได้มาดูในรายละเอียดใกล้ๆเนี่ยทั้งบานประตู ทั้งซุ้มโค้ง โคมไฟต่างๆ หรือลูกกรงเหล็กดัด มีรายละเอียดที่พิถีพิถัน แล้วก็ประณีตบรรจงมาก คือเราอยากที่จะให้เขาสง่างามก็จริง แต่ว่าเราอยากให้มีความเป็นธรรมชาติ รู้สึกว่าอยู่แล้วอบอุ่นสบาย โอเค มันต้องทำงานออกมาให้มีความประณีตมีความสง่างามอยู่แล้วแหละ แต่ว่าแค่นั้นอาจจะไม่พอนะคะ ก็เราคิดว่าน่าจะต้องพยายามทำให้ตัวงานเนี่ยมันมีเรื่องราวแล้วก็มีความหมาย เราก็เลยแต่งเป็นเรื่องราวขึ้นมานะคะ ถึงเจ้าของบ้านหลังนี้ เขาเกิดที่บ้านหลังนี้ เพียงแต่ว่าเขาได้รับโอกาสที่จะไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศนะคะ ตั้งแต่เด็กนะคะ ใช้ชีวิตแล้วก็เติบโตที่นั่นเนี่ยก็ทำให้เขาได้ซึมซับวัฒนธรรม พอวันหนึ่งเนี่ยเขากลับมาอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยเขาก็กลับมาที่บ้านหลังนี้ ดังนั้นบ้านหลังนี้ก็จึงถูกออกแบบมาเพื่อให้สะท้อนตัวตนหรือสะท้อนประสบการณ์ต่างๆ ที่เขาได้ไปพบเจอมา อันนี้ก็เลยเป็นเรื่องราวที่เราอยากที่จะให้มันเกิดขึ้นนะคะ อยู่ในงานออกแบบของเราค่ะ สำหรับโครงการ Still นะคะเราก็ได้ออกแบบหลายๆองค์ประกอบที่ทำขึ้นมาโดยเฉพาะ งานศิลปะตรงนี้มันจะเป็นตัว artwork ที่จะอยู่ด้านหลัง reception counter ก็จะได้รับแรงบันดาลใจมาจากต้นชมพูพันทิพย์ที่อยู่ในสถานที่ตั้งโครงการอันนี้เลยนะคะเราก็เอากิ่งก้านของต้นชมพูพันทิพย์ตรงนี้มาใช้ถ่ายทอดออกมาเป็นลวดลายบนงานศิลปะค่ะ ทีนี้วัสดุอื่นๆที่เอามาประกอบเข้าด้วยกันเนี่ยก็จะเป็นไปตามเรื่องราวของในแต่ละพื้นที่ใช้สอย แต่วัสดุที่เราจะใช้กันอยู่ก็จะมีตั้งแต่ไม้นะคะ ไม้ก็จะต้องเป็นไม้ที่มีผิวสัมผัสที่ชัดหน่อย หินเราก็ใช้หินหลายตัว มีทั้งหินที่มีริ้วพริ้วไหวสะท้อนถึงความเป็นธรรมชาตินะคะ มีทั้งหินที่มีผลึกในตัวเอง ดูแล้วเหมือนเป็นอัญมณี อันนี้ก็จะสะท้อนถึงความโก้นะคะ ความคลาสสิกถ้าเป็นพวกงานโลหะเนี่ยสำหรับที่นี่เราจะใช้อยู่ 2 สีนะคะ สีแรกก็จะเป็นสีเหมือนกับทองเหลืองรมดำ อันนี้ก็จะให้ความ heritage antique แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะใช้โลหะที่เป็นสีแชมเปญ อันนี้จะเบาขึ้น ก็จะดูร่วมสมัยมากขึ้นค่ะสำหรับโคมไฟที่ห้อยอยู่กลางโถงบันไดก็จะเห็นว่ามันจะมีความเป็น modular นะคะที่ต่อกันเข้าไป อันนี้ inspiration ของเราก็จะมาจากเวลาต้นไม้ที่โตอะค่ะเขาก็จะโตขึ้นไปแล้วเขาก็จะแตกยอดเป็นข้อเป็นปล้อง ก็สำหรับโครงการ Still Sukhumvit 20 นะคะ ถ้าถามว่าประทับใจพื้นที่ส่วนไหนเป็นพิเศษ ก็ต้องบอกว่า ประทับใจทุกพื้นที่เลยนะคะ เพราะว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ย ก็มี character มีเรื่องราวของเขาเองนะคะ ดังนั้นเรื่องราวของแต่ละพื้นที่เนี่ยได้ถูกร้อยเรียงขึ้นมานะคะ แล้วก็เชื่อมต่อกันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องเดียวกันนะคะ เปรียบเหมือนกับชีวิตของคนคนหนึ่งที่ผ่านเรื่องราวผ่านประสบการณ์ต่างๆ มากมาย แล้วก็หล่อหลอมขึ้นมาเป็นตัวตนของคนคนนั้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยแหละที่ทำให้งานออกแบบของโครงการ Still เนี่ย เป็นโครงการที่มีเรื่องราว มีความหมายแล้วก็มีชีวิตค่ะ สิ่งที่รู้สึกประทับใจก็จะไม่ใช่พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าเป็นการร้อยเรียงเรื่องราวทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะ ก็เลยทำให้โครงการ Still Sukhumvit 20 เนี่ยเป็นโครงการที่เต็มไปด้วยความหมาย แล้วก็ มีเรื่องราว แล้วก็มีชีวิตค่ะ